ศาลปกครองสูงสุดยกคำร้องบิ๊กโจ๊ก ไม่ทุเลาคำสั่งออกจากราชการ ปมขัดแย้งสะเทือนวงการตำรวจ ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งยกคำร้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลหรือบิ๊กโจ๊ก รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กรณีขอให้ศาลมีคำสั่งทุเลาการบังคับตามคำสั่งให้ออกจากราชการ ซึ่งคำร้องดังกล่าวยื่นขึ้นหลังจากที่มีคำสั่งทางปกครองจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พ้นจากตำแหน่งไว้ก่อน เนื่องจากมีการกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง โดยศาลให้เหตุผลว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขสำคัญตามที่กฎหมายกำหนดทั้ง3ประการ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ยืดเยื้อและทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงปี 2566 เป็นต้นมา ความขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือบิ๊กต่อ กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างกว้างขวางจากทั้งวงการตำรวจและสังคมไทย เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต่างเป็นนายตำรวจระดับสูงที่มีบทบาทสำคัญในองค์กร และถูกมองว่าเป็นศึกแย่งชิงอำนาจภาย